สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับดวงโชคลาภในเดือนมกราหกเจ็ดนี้จะเป็นอย่างไรนะครับอ้าวเรามาดูกันนะครับแหมไพ่สิบเหรียญนี่ขึ้นมาหมายความว่าอะไรนะบางคนบอกแหมถึงขั้นรวยเลยไหมอาจารย์นะก็เป็นไปได้นะครับแต่อีกทิศทางหนึ่งก็บอกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยนะถ้าชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอ่ะเลขที่เกี่ยวกับในบ้านเนี่ยนะครับนะมีโอกาสที่จะนำโชคลาภมาให้ชาวราศีพฤษภอยู่เหมือนกันนะสำหรับสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะเอออะไรยังไงบ้างนะอาจจะเป็นนะเกี่ยวกับวันเกิดผู้ใหญ่นะบางคนบอกว่าแหมไม่ซื้อล็อตเตอรี่กูแทงหวยเลยนะก็โอกาสที่จะเลือกแทงหลายเลขนี่มันก็มีลุ้นอยู่นะจะเป็นเลขบ้านเลขรถนะหรือว่าเลขผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็ถือได้ว่าไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดนะอ่าสำหรับคนที่ซื้อล็อตเตอรี่เนี่ยแนะนำให้ซื้อล็อตเตอรี่กับใครนะคนที่อาจจะเป็นคนพิการเนี่ยดูในด้านสงสารนะเดินมาขายล็อตเตอรี่นะครับมีโอกาสที่จะนะ นำโชคมาให้นะครับนะถ้าซื้อเนี่ยซื้อใกล้น้ำเนี่ยนะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับนะอันนี้ถือว่าโอเคนะครับในเรื่องของการทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยไม่แนะนำนะยังไม่ค่อยแนะนำในเดือนนี้นะครับแล้วก็ซื้อล็อตเตอรี่เนี่ยนะดูให้ดีๆนะครับเพราะว่าเก็บไว้ให้ดีๆนะระวังหายนะประมาณนั้นนะครับนะส่วนมากเขาแนะนำว่าให้ซื้อใกล้น้ำนะประมาณนั้นถือว่าโอเคอยู่นะอ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภนะครับให้ร่ำให้รวยนะครับในเดือนนี้นะครับ